ผู้เฒ่าซ้ำนี่เราจะไปกินอีหยังยากคันเลี้ยงทั้งกายมักโม่หั่นเนี่ยเรากินง่ายกล้วยสุกหั่น หน่อยเดียวเราก็อิ่มเราสิกินยังได้แขวเราบ่มี ทั้งลุมทั้งแขวก็โวพ่อแขวโวก็โวเหลือสองเหล่มสามเหล่มทั้งลุมทั้งเทิง กินได้แต่มักโม่กล้วยสุกกับแกงคูนทนตัวแนวเราสิกินได้ อีหยังเราสิกินได้หลายกว่านั้นอีก แกงคูนเราหักตำเอาเองเราดอกจุกจุกจิกจิกขันบ่มีหยังหายแล้วเอาจับยองสยางในจักรยานต่อแต่ต่อแต่ ผู้ใดบอกเราหักเป็นเอง เพราะนั้นผู้เฒ่าเลี้ยงบ่ยากบ่ยากคันเลี้ยงกาย เลี้ยงใจนี่บาดนี่เลี้ยงยาก ใจมันเฒ่าแล้วเลี้ยงลูกเต็มบ้านเลี้ยงหลานเต็มเมืองหรือมาเว้าให้เครียดมันเครียดไปฮอดกกตับพุ่นไม่ใหญ่ เฒ่ามาแล้วใจเบาเครียดง่ายใจดีทอหมักฝ่ายใจหายทอหมักตูมเพิ่นว่า ล้างมือพุ่มพุ่มปล่อยกลางคืนแต่ก่อนไกลหนาบ่ทันได้ล้างกุมปล่อยตั้งแต่หลานเป็นตาเขาอยากจมน้ำอยู่ดอกละก็ได้ เพิ่นนอนก็บ่นอนหลายบาดนี่ ตื่นเดียวนึงแล้วลุกขึ้นมาควักควักเคียเคียควักควักเคียเคียนั่งขมากคำพูอยู่เลาะหั่น หมาเห่าอยู่แจใดได้ยินเบิด สูนอนตายสูหยังบ่ได้ยินบ่หมาเห่าเพราะว่าไผสิไปได้ยินเขานอนเขาเมื่อย โตมนอนบดนอนตื่นแล้วบ่หลับจม จมหลายบาดนี่ลุกไปนึ่งเข่าแทนเขาเพิ่นดูหลาย ขันมาบวชชีพราหมณ์เด้อโอ้ยได้ยินหมาเห่าบ่มันงับคันใดดีบ่น้ออัดประตูดีบ่น้อมอดไฟดีบ่น้อเพิ่นว่า เขาแห่งตาดีกว่าเพิ่นหั่นจะไปคือฮอดเขาเฮ็ดหยัง เป็นจังซั่นตัว เพราะฉะนั้นเลี้ยงผู้เฒ่านี่เลี้ยงกายบ่ยากเลี้ยงใจ เว้าม่วนๆนำเล่าก็อิ่มดอกแม่เอ้ยจะไปบวชชีพราหมณ์นำเพิ่นเด้อ เฒ่ามาแล้วเหนือเหี่ยวนังย่านเป็นคงยุ่งขยายคือบึ่งตื่นเสียมเจ้าไปบวชนำเพิ่นสาว่าซั่นคอยจะเอาหมากไปส่งดอกปุ้ยเป็นตาสิได้ขึ้นสวรรค์นำผู้เฒ่าเด้ คันลูกเต้าเนี่ยนี่ ดี พ่อแม่นั่นเห็นลูกเต้าถือกันบ่กินข้าวก็อิ่ม อันนี้ตัดใส่ปันกันมาหันหันนี่นี่มึงมึงกูกูบ่เว้านำกันก็มีอ้ายกับน้องพ่อแม่เห็นบ่แค้นน้อยไปบ้านลูกเอ้ยเสียแห้งเลี้ยงปูปลาเสียนตอนหามาให้กินข้านน้ำก้นกันมาตัดใส่ปันกันเป็นหยังจังบ่หักบ่แพงกันเนาะ อเมริการัสเซียสั่งกันมาแต่เหิงมุนเขาก็ยังแพงกันได้หมู่เจ้าเป็นหยังจังบ่เว้านำกัน พ่อแม่ก็ทุกข์ นั่นทำลายใจเพิ่น คันลูกเต้าเถอกันมาเหมาะแม่แม่พ่อแม่อิ่ม เพราะนั้นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยากขึ้นสวรรค์มาสิยาก เฒ่าแล้วเรากินกับบ่หลายเว้าม่วนๆยามปีใหม่สงกรานต์เอาผ้ามาเปลี่ยนให้อาบน้ำให้ อาบน้ำให้พ่อให้แม่ บัดอาบให้ไก่ตีซะมาอาบเป็นแท้ผู้ลางคนนั่น หนาวเกือบตายต้มน้ำร้อนอุ่นๆ ใส่ผ้าซบหน้าเซ็ด ย้านมันหนาวตาย แม่เจ้าของสั่นอยู่งอดๆ งอดๆ อยู่ยังบ่อาบให้ลาวแน่ คันแม่นท้าวจ่ายมพบาลมาพ้อ จักลาวสิว่าจั่งใด ปาดโธ่ มันฮักไก่ตีหลายกว่าพ่อกว่าแม่มันพุ้นตั๊ว ในเบิ่งตี้ยามหนาวอาบน้ำร้อนให้ไก่ตีว่าซั่น ต้มน้ำร้อนดีๆ ใส่น้ำเย็นผสมอุ่นๆ แม่เอ๋ย พ่อเอ๋ย ยามหนาวอาบน้ำอุ่นแหน่ให้คิง มันสิได้ส่วง มันสิได้อุ่น อาบให้เช็ดขี้ไคลพร้อม โอ้ย แต่สิได้ขึ้นสวรรค์ บ่ อุ้มไก่ตีเวินต้มน้ำร้อน ซบผ้าเช็ดหน้าให้มัน ยามมันตีกันว่าซั่น จูบออกฮอยขี้มูกอยู่ในดังมันให้